ขวา
หน้าจี้หน้าจี้ไว้ เก็บดีช้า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 ดีไปไปขึ้น ดี เอ้ยยืนอยู่เฉยๆได้ปะ
มายืนเฉยเหรอไม่ต้องตามเหรอ
เออไม่ต้องตามอยู่นิ่งๆตรงนี้แหละเออ
ดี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  เบาเบา
เก็บขึ้น
เฮ้ยพี่โอ๋ขึ้นเร็วชิบหาย
ลงลงหลังไปลงหลังเร็ว
เก้ตามด้วย
เคซ้อนเคซ้อนไว้ อ้าวเฮ้ยหน้า ช้าไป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 
ช้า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 ข้างเราเหนื่อยแล้ว
ไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่ง ฟาวฟาวฟาว
เรียกแล้วเรียกแล้วกรรมการ
สองบอลเปล่า สองบอลครับ
กรรมการไปโยนหน่อยไป นะให้ไปช่วยเขาเป่า
โอเคโอเคกรรมการจำเป็นไม่เป็นไร
ไม่ลงไม่ลงเนี่ยโอเคฟาวถูกเว้ยขอบใจเว้ย
มิวดูมิวมิวดูนี่แต้มเท่าไหร่ โอเคเออ โอเคมาหนึ่งแต้ม หนึ่งดีเองดี ลงเลยลงเลย
สบเอ
ดี
ดีหยองกันนั้นแหละ
กลางอ่ะเอ้ยกลางอ่ะปล่อยได้ไงเออดี
ดี
จ่ายจ่าย ขึ้น ดี
ใช่ ไปไป
อ่ามาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ชอบเสียงเฮฝั่งนู้นนะ ดีไก
จ่ายได้จ่ายได้
สองบอลสองบอล ยูแม่งเดียว
สองสองสองข้างอยู่สองข้าง บิวสองวันเดียวไง ใจเยอะใจเยอะ
เอาแล้วเป็นกู
เออเซนมาเว้ย สามแต้ม
ลูกสองไม่ลงโดนนะฮะ
โอ้ไม่ต้องลอยโอ้โอ้ไม่ต้องลอยขึ้นมา พี่ไก่ถึงเนี่ยพี่ไก่
เฮ้ยสามวิข้างมึงอะเยอะเลย
พี่ไก่กันก่อนพี่ไก่ เอ๊
ไปไปไปสองตัวนะพี่หนึ่งพี่หนึ่งมากลางตัวนึง
หมุนหน่อยหมุนหน่อยนั่นแหละดี ออกก่อน
ออกออกออก
ตันโยนายตันนั่นแหละ นั่นแหละสวยดี ลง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 
ดีพี่
ดีดี ได้อยู่ขึ้นไปนั่นแหละ สวย ลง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 
มองไม่เห็น
ไม่เป็นไรดีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
หลังหลังหลังดีดีดี เอาให้จบไปเลย
พี่ว่าจะยัดแหละเห็นพี่
ใจเย็น ดึงเกมช้าไว้ดี โดนแล้วปล่อยไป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 ถนอมแรงไป ใจเยอะก่อนครับใจเยอะก่อน ดี นายมันได้เปรียบวะ ไม่น่าฝืนเล่น
ได้เบียดลูกอย่างเงี้ยแหละ ที่บอกมันดีได้เบียดลูกอย่างเงี้ยแหละ
ในเรามันได้เปรียบไง อ้าวปล่อยสามแต้มครับงาน
อ้าว ใครเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร สามแต้มสามแต้ม เอาหน่อยหน่อยเอาหน่อยหน่อยขยับหน่อยขยับหน่อย อายาลงเว้ย ได้ได้ได้ตั้งไม้ นั่นแหละโอเล่น ดีสวย ไอ้ยาออกก่อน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  เอาลง หนึ่งบอลหนึ่งบอลฟาวลง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้มันให้ไปน้องให้น้องฝากไป
เชื่อในกรรมการ
ตามนั้นเลยตามนั้นเลย โอเคหนึ่งแต้ม ต่อต่อเร็วเร็วอ๋องเร็ว มาแล้วมาแล้ว
ไม่ใช่พี่เล่นดูไม่เป็นไปแล้วขอเลย
ได้เดียวฟิว
เดี๋ยวดูสามวิด้วย
ดีแล้ว เก็บ
ต่อต่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปไปไปขึ้นขึ้นขึ้น ดีได้นั่นแหละ
เอา
สวยแล้วสวยแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่น เข้าหน้าก่อนเข้าหน้าตัวหนึ่งเข้าหน้าตัวหนึ่ง อ๋องถึงก่อนอ๋อง โอ้โหสวยงาม หมดเวลาหมดเวลา